นี่ไงอะไรคะกล่อง
ไม่
ขอเปิดได้ไหม
<laughs> ไม่เผื่อมีคนเดินออกมาไงขอดูก่อนนะมี
ไม่ใช่
ขอเปิดได้ไหม
คนอยู่หรือเปล่า
ได้แต่แต่กล่องอาจจะไม่สวยสวยมากนะคะ
อ่าอันนี้เปิดดู
เปิดเลยค่ะ
คือ
นี่
ว้ายอุ้ยมงกุฎกับสายสะพ
นะ
มงกุฎขอขอ
าย
ใช่
อนุญาตนะขออนุญาต
เอาเลยค่ะเอาเลย
จ้
นะลูกจ๋า
ค่ะ
า
อันนี้ใส่สะพาย
มงกุฎและเธอรู้ไหมของพวกนี้คือของศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม อืม
อ่ะธรรมดาหนูวางยังไงตัวนี้สวยมากเนาะเป็นเขียวสอง
ปกติก็คือวางไว้แบบติดประตูที่ฉันวางแม่มีเคล็ดลับอะไรยังไงไหม
อืม
อ่ะ เล่าให้ฟัง
อ่าไหนซิไหนซิ
เออฟังสิฟังพูดมา
เอาเคล็ดลับเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ใครที่เชื่อเรื่องนี้หรือว่าอยากมูด้วยวิธีการแบบนี้คือมันเป็นคำบอกเล่าของอ่าตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นลงมาว่าไม่ว่าจะเป็นรางวัลหรือว่ามงกุฎสายสะพายอะไรพวกนี้พอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เก็บไว้ในครัว
จ้า อืม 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 หรอ
ใช่
เพราะว่า
จริงเหรอแม่
มันจะเป็นการดูดซับดูดงานดูดอะไรเข้ามาเต็มเลยนะ
อ๋อ
ดารารางวัลตุ๊กตาทองหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะใส่ไว้ในตู้กับข้าวแล้วไว้ในครัว
โอ้เคยได้ยินในตู้กับข้าวสมัยก่อนเขาพูดกัน
คือในคือในครัวก็ได้แต่ในในตู้กับข้าวก็ได้
อืม อืม
เรียกทรัพย์ใช่ไหมแม่
เรียกทรัพย์ดูดซับเข้ามาเลย
เลิศ
แต่
ได้
อัน